คุยเลยครับอ๋อฮะโทษทีนะที่พวกกูโก มึงถือฟอยล์ดูดมาดูดไอแต่กูหยิบไฟแช็กถือบ้องดูดโจ อย่าทำให้กูโมโห พวกมึงมาเด็กโกโลโกโส คิดการใหญ่มันพวกกูเป็นโจโฉ
ดีเลยเฮ้ยเดอะหมุนเดอะหมุนเดอะหมุน เฮ้ยเดอะหมุนมาว่ะ
ผมไป
โย่วันนี้
ผมไปนั่งรถนั่ง
นะครับผม เฮ้ยผมเจอเดอะหมุนว่ะ โอ้โหดูมันหมุนดิ
พี่
หมุนน่ากลัวที่หมาย
เชื่อผมเชื่อผม
ฮะอะไรวะ
เชื่อผมเว้ยไอ้นั่น earthquake เว้ย
จริงเหรอวะ
ไอ้แผ่นดินไหวเว้ยเชื่อผม
เงี้ยเรามา
เพราะว่าตรงที่ผมนั่งเห็นปะ ตรงที่ผมนั่งอ่ะมันไอ้นั่นเว้ยมันสั่นแปลกๆเว้ย
ผมตายไอ้ประดวบครับผมตาย ตอนนี้เรามาอยู่กับไอ้ประดวบนะครับผม เก
พนมเปญครับ
ลมเป็นอะไรเนี่ย
พนม
ไอ้เฮีย
ผมชื่อพนมเปญ
อะไรเนี่ยไอ้เฮีย ฮะ พิมพ์อะไรวะ ไก่พิมพ์อะไรวะ อะ
บอกว่า
เฮียอะไร
ไอ้เดอะหมุนเดอะหมุน
เอ้า
เดอะหมุนมันดีเลยเดอะหมุนอะ
What the dog doing?
เอ้าผมตายอีกแล้วเดอะหมุนฆ่าผมว่ะ โอ้ยเดอะหมุนเลย
เออ
บวมอ่ะ <chuckles>
อะไรวะ
มีดหายไปเลย หมุนเป็น
ตอนนี้ผม
เอ้า อีกแล้วไอ้เดอะหมุนแม่งฆ่าผมเว้ย
จะบอกทั้งเกาะมีผมเหลือคนเดียวเนี่ย
เอาดี
อยู่
ไม่ดูดิมันหมุนแล้ว
ไม่มันอยู่
ตายเนี่ย
มันไอมีคนนึงอยู่กับผมที่เกาะเนี่ย
เอาดี เนี่ยดูดิเดอะหมุนแม่งฆ่าคนตายโคตรเยอะอะ <chuckles> เดอะหมุนเดอะหมุน เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยรอบสี่คนวะ
แต่ว่าพอดูว่า
ไอ้ตัวอะไร <laughs> อ้วนอ้วนเลย
ไปด้วยพี่ ตอนเนี้ยเรา
หายไปแล้ว
มาหลบภัยพิบัติพี่เรามาหลบไอ้เดอะหมุนเว้ย พี่ดูข้างหลังดิ
ภัยพิบัติ
เฮ้ยตาย
ภัยพิบัติสปินนิ่ง
ผมตาย
ภัยพิบัติสปินนิ่ง เหรอ
ไอ้เหี้ยผมตายแล้วพี่ผมตายผมตายแน่นอนพี่ภัยพิบัติสปินนิ่ง
เรียบร้อย
โอ้โหดูเดอะหมุนแม่งมันแบบมันหมุนอย่างเดียวอะ นี่ด็อกเตอร์เอ็กแมนจัดเลยโบ
เดี๋ยวหมุนมันไกลขึ้นบันไดมาขึ้นไม่ได้
มันกระจอกเกิน Why so serious ผมกำลังขึ้นไป ระวังดีๆครับเดอะหมุนเดอะหมุน
เชื่อผม
หาคุณ
เชื่อผมพี่สึนามิโอ้ โอ้ไฟใหม่
เอาแย่แล้วไง แย่แล้วถ้ามันไม่ตรงไอ้ป้ายเนี่ยชิบหาย
ไอ้คนนั้นอยู่ป้ายด้านบนไม่รอดเลย
ผมเนี่ยพี่อยู่ไม่จริงอ่ะไม่บรู ไม่โซซีเรียส หัวโคตร
ป้ายโซเซีย
โอ้โหหัวโคตรเหลี่ยม
ที่ไม่ให้หมุนอ่ะ
ชิบหายแล้วบรูต้องรีบลงไปแล้วว่ะไม่งั้นตาย
ไอ้ไหน
ตอนนี้กำลังลงมาจากไอ้ป้ายเกียร์น่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแมงมุม
พี่
แมงมุมขยุ่มหลังคาจัด
ดรเอกแมนกำลังหนีตายจากไฟ
ผมอยู่นี่นานแล้วเว้ย
เฮ้ยพี่เขาบอกว่าถ้าเราติดไฟใช่ไหมให้เราลงน้ำไว้นี่ไงลงน้ำ
ผมติดไฟแทนเลย
เนี่ย ไม่จริงไม่บูตายอีกแล้ว
ไอ้เบิ้ล ไอ้เบิ้ลเอาไฟมาติดผมอ่ะ เว้ย
ไม่คือไม่เข้าใจ
ตายเนี่ย
โอ้โหพี่ เดินหมุนค่าอีกแล้ว
โหแล้ว ไม่เอาโอ้ผมลายเกมเพิ่งหลิว เครียดเลย
ดูดิ เดอะหมุนแม่งฆ่าผมอ่ะ มันหมุนอย่างเดียวเลยอะเนี่ยอ๋ออะไรวะ no one no one อะไรเนี่ย Bro can't stop เออ bro หยุดไม่ได้
เดี๋ยวผมอยากเข้าไปในอาคารเลยเดี๋ยวผม
แล้วตอนนี้ผม
ไม่ไฟไหม้ก็แผ่นดินไหวอ่ะ
แล้ว bro เข้าไปทำไมตอนเนี้ย bro อ่ะ
ผมไม่ได้เข้าผมอยู่ข้างนอกเนี่ย
เมื่อกี้ทำไมผมเห็นเหมือน ชุดอัศวินแวบๆแวบๆวะไอ้เหี้ยหมุนมาหมุนมา เรียบร้อยใครอยู่ข้างในเว้ยไอ้ ใครอยู่ข้างในเว้ยตายเพราะว่าเดอะหมุนฆ่าเว้ย
ใช่ไหมมีคนถามว่าใครสปิน ใครหมุนฉัน
นิวสปิน หนู หนู
เย่ผมอยู่ข้างนอก
นี่
ทอร์นาโด
เดียว
ทอร์นาโดมาสวยแล้ว
บลูคานสต็อป
ผมอยู่ข้างนอกนี่แหละชิวชิว
ดูนะ นาโด แล้วใครมันเลือดเหลือนิดเดียววะ โอ้ยโรนัลโดมาแบบโอ้
ชิวชิว
ชิว ไปใจนะพี่ I very chill โอ้ สกีบิดี้
Smoke weed every day.
เลียวจริงจริงเลียวเลียว
เรียว
เออจริง เอ้ยผมตายแล้ววะ
เรียบร้อย
ไม่ ไม่ อะไรก่อนเบคอนจู่ๆก็วิ่งมาหาผมเว้ยผมก็ ตัวแบบ หมุนเลยอะหมุนตาย
ทอร์นาโดมายังชิวเลย
ไม่คือ ผมตายได้ยังไงก่อนเมื่อกี้มันวิ่งมาแล้วผมก็ปลิวหนีแบบปลิวเลยอะตาย
จริง
มันคืออะไรวะ ไอ้ที่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า
อยู่ดีๆก็
เว้ย
ภัยพิบัติที่มีชื่อว่าการหมุนเนี่ย อันตราย
Wait, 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 wait.
คุ้นๆ ว่ะ เฮ้ย
What the hell? Get up, get up.
นี่ อะไรวะ
ไม่ได้ เฮ้ยเนี่ยมันจำชื่อไม่ได้ว่ะแต่หน้ามันคุ้นๆอ่ะหน้าโคตรเกย์อ่ะ
ได้หมุนมันตามมาตอนไหนวะ
Yo yo bro
Just do it!
bro bro following follow me bro ตามผมทำไม โบ้ย หวานเจี๊ยบ
อะไรวะ
ด
เฮ้ยู
มันหมุนมันหมุนใช่ไหม
นำ
ดูมัน
นำราชา
โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยทำไมมีหิมะตกฝั่งนี้วะ
มันมาอีกแล้ว มาพี่ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สิ่งที่น่ากลัวกว่าภัยพิบัติเว้ย มันมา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 
ผมจะตาย
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ล่าง
เออตายไปหนึ่ง
มันตายเลย
จอกกระจอก ไอ้นู
เห็นเลือดผมแดงแล้วเนี่ย
ไอ้นูบี้
เมื่อกี้ตกลงไปลอกกันเดี๋ยวหมุนอะแล้วผมก็กระโดดขึ้นมาได้
เดือหมุนเดือหมุน เดือหมุนกระจอกว่ะ
เฮ้นูบี้
เฮ้นูบี้
มันไม่ใช่นิวบี้อะ ถ้าผมเคยเห็นแต่เขาว่านิวบี้แปลว่าพูดเล่นใหม่อันนี้มันนูบอะ
แน่นอนวีนูบี้ จริงไอ้เนี่ยมันเอาไว้จ่าเป็นนูบี้ ยิ่งกว่านิวบี้
เออยิ่งกว่า
เกมพิมพ์ไม่ได้
เดี๋ยวเชื่อดิจะมีหิมะ
นิวบี้
เดี๋ยวหิมะจะตก
กระจอก
เย่หลอก
จอก ให้มันตายกระจอกเกิน สกีบีดีแตกสลาย อะไรก็มาเฮ้ย
ไอ
อะไรจะมา
ไอแอมอัมบัตฟอน
อะไรอะไรจะมาผมไม่สนครับผมจะอยู่ข้างบนไว้ก่อน โย
พายุหิมะเหรอ
วิ่งตาย โอ้ ต้องหาที่ที่มันอบอุ่นอย่างนั้นเหรอ ตายตาย เฮ้ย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 
เลือดเหลืออีกนิดเดียว
โอเคคิวละหวานเจี๊ยบ
ผมเจอที่อบอุ่นแล้ว
ผมก็เจอเหมือนกันว่ะ
แต่ผมจะตายผมโดนดันอ่ะผมจะตายแล้ว
มีดีมากดีมาก บลูอวตารเจ็ด อะไรวะเนี่ยยูโดนสปินนี่เยอะมันยังไม่หยุดหมุนอีกเหรอวะ
เฮ้ยมากลายคนดีแล้วอ่ะไอ้เดอะหมุนกลายคนดีแล้วอ่ะ
จริงเหรอวะไม่เชื่อมันโม้
มันบอกไอ้มีคนถามว่านายจะไม่ สปีดอีกแล้วเหรอ นายก็บอกว่า
เฮ้ย ผมจะตายโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย ยู ยูโดนโอ้ยอะไรเนี่ยวันหนึ่งนะ โอเครอดรอด
Very chill
You don't spin anymore อะไร ไอโยอะไรนะไอโย เฮ้ยเย้แม่ง กูใส่เดี่ยวแม่งเลย โอเคมันตาย เย้
เห็นว่า
ใส่เดี่ยวเลยว่ะ Safety second
เยอะเยกองขี้ดีกว่า
อืม
โยผมดิ
มี ลูกโป่งด้วยเว้ย please bang อะไรนะ please bang คุณแมคโครแมคโคร ขึ้นเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว
กองขี้
โอ้ อะไรวะ
พายุทะเลทรายแน่เลยวะ
มีกองขี้ ผมไม่รู้อ่ะที่รู้คือผมอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนนี่
เอ้ยนี่อาณาเขตของพี่ <laughs> หันหลังเข้ากำแพงอย่างนี้
<chuckles> โดนต่อคนโหด หนูอยากเข้าป่าอ้อย
แน่นอน
โอเคที่เหลือแล้วเราก็แค่นอนรอเวลาให้หมดโอเคครับ
มันบอกให้ระวังวัตถุบินได้เว้ย
หายแล้วไงแต่เราไม่สนไง
Damn, son, where'd you find this?
เอา บัฟหาย
ไอ้ควายไอ้ควายเพราะมึงเป็นเกย์ยายมึงไข่ดาไอ้สัตว์มาซีแม่มึงไอ้หน้าคุณทุดไอ้แม่เหี้ยกูรัก
บัฟหายไปแล้ว
ไม่รู้จู่ๆผมแบบ พุ่งไม่สูงเลยเว้ย เนี่ย
อืม
อะไรวะเมจิกคลิกเหรอ ตาย ฮะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าไปเหมือนกันเลยไปเหมือนกันเลย
ใช่ไหมใช่ไหมจู่ๆเราเราก็คือแบบ
โอ้โห
อะไรวะ อืมอย่าไปแตะขอบฟ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยแล้วมันหมุนรัวๆเลยเว้ย
เออเดอะหมุนเดอะหมุน เนี่ยเราไม่รู้นะ
เฮ้ยผมกลายเป็นนี่เลยเว้ย
โอเค
ถ้าพี่ดูโจโจ้ภาคเจ็ดพี่จะเข้าใจเว้ย
โอเค
นี่พวกเรากลายเป็นนั่นเลย อะไรวะ
คือจู่
เฮ้ยตายแล้วในที่สุดก็ตาย ผมไม่อยากเป็น golden time spin อีกแล้ว
ๆฟ้าเว้ย นั่นแหละ
อืม
อืม
ใช่ พวกเราทั้งสองคนเลย
อืม โอเคพี่งั้นเราขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม โอ
เคเก
เคครับผม ไม่มี
เคไปเลยไปเลย
มีคนตอนตัวน้อย
ไปดูอนิไปดูอนิเมะต่อละ
จริงกันครับลูกพี่ไปดูว่าตอนนี้ผมจะไปหาคนที่มันสปินอยู่นะ ผมไม่
ไปไป
ไม่มีใครสปินแล้วว่ะโอเคดีมากดีมาก โอเคแค่นี้นะครับผมเจอกันครับ ระวังโดนหลอย
เคพี่ไป
ระวังนอนนะครับผม เจอกันครับเก
เคพี่
เอกแมนจะต่อคุณ
เค